สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ และสวัสดีชาวราศีสิงห์ วันนี้เรามาดูไพ่ของชาวราศีสิงห์กันนะครับ ว่าไพ่สี่ใบนี้ จะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้างนะครับ โอเคนะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ราศีสิงห์ช่วงนี้งานหนักมาก โอเค ราศีสิงห์เป็นยังไงเอ่ย ราศีสิงห์ ช่วงนี้นะค่อนข้างจะลุยงานหนักพอสมควร ลุยงานหนัก ฮึด เขาเรียกว่าฮึดขึ้นมาเร่ง งานในระยะปลายปีนี้กล่าวว่าจะให้ประสบความสำเร็จในปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นคุณ ใส่เกียร์เดินหน้าเต็มที่ ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ทำด้วยตัวเอง10 ไม้ในตำแหน่งของเจ้าชะตา บ่งบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้น เป็นคนขยัน อยู่เฉยไม่ได้ ต้องหานู่นหานี่ทำ แล้วการขยันในครั้งนี้เป็นการขยันที่ มากเป็นพิเศษ เพราะว่าราศีสิงห์คุณรู้แล้วว่าในปลายทางข้างหน้า มันจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้เป็นระยะทางของการเร่ง speed เร่ง speed เร่งฝีมือเร่งผลงาน ทำให้มันบรรลุถึงเร็วๆนะโอเคนะ บางครั้งบางคนบางท่านอาจตอนนี้อาจจะ แทบจะทำหลายๆงานรวมกันนะแทบจะทำแบบโดยไม่ได้แบ่งปันใครไม่ได้ใช้งานใครไม่ได้แบบ เผื่อแผ่งานให้ใครอะทำเองหมดเลย นะทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้าราศีสิงห์ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นสถานการณ์คุณต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณรู้แล้วว่า งานเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนดังนั้น ในช่วงนี้คุณอาจจะมีการชะลองานอื่นๆแล้วมุ่งหมายมุ่งมั่น ทำงานเนี้ยที่คุณหมายมั่นปั้นมือเนี้ยให้สำเร็จ เก้าไม้ ในสถานการณ์ณปัจจุบันชาวราศีสิงห์ตอนนี้ ผมว่าเชื่อว่าทุกคนนะ มองเห็นโอกาสมองเห็นทางรอดมองเห็นเงินที่อยู่ตรงหน้าละ แล้วคุณเลือกที่จะทำตรงนี้แล้วคุณก็เลือกที่จะทำมันอย่างหนักหน่วง งานที่ทำ มันต้องอาศัย การเสียสละทุ่มเทในเรื่องของ เวลา ทุ่มเทในเรื่องของความคิด เพราะมันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ งานที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนความคิดคนนั้นมันต้องใช้ระยะเวลา ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ถึงจะทำให้คนอื่นเขามองเหมือนเรา เชื่อเหมือนเราเข้าใจเหมือนเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องทุ่มเทสิ่งหนึ่งที่ราศีสิงห์ ต้องใช้ในการทุ่มเทคือเวลา เวลาจึงเป็นสิ่งมีค่าของชาวราศีสิงห์มากที่สุด สังเกตได้ว่าชาวราศีสิงห์สังเกตนะ1วันมีความรู้สึกว่าผ่านไปไวมาก ยังทำอะไรได้ไม่กี่อย่างเองหมดวันซะแล้ว ต้องมาต่อกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่น เพราะเวลาที่มันมีอยู่มันมีไม่เพียงพอ โหมงานหนัก แต่เพื่ออะไร ใบที่4ราชาถ้วย ทิศทางในอนาคตสุขสบายแน่นอน เตรียมยิ้มไปเลย งานที่ทำอยู่กับบ้าน งานออนไลน์ งานที่คุณเป็นเจ้าของเอง งานที่เกี่ยวกับความสุขทางบ้าน ทำยังไงก็ได้อยู่บ้านแล้วให้มีความสุข นี่แหละคือขุมทรัพย์ของชาวราศีสิงห์ เปิดมุมมองใหม่เปิดวิธีการมองใหม่ปรับความคิดปรับความเชื่อ สามารถนั่งทำงานอยู่ที่บ้านได้แล้วทำได้อย่างมีความสุข บางคนบางท่านมีอาชีพ เอาอันนี้ด้วยราศีสิงห์อาชีพที่จะโดดเด่นนะเท่าที่มองเห็นนะตอนนี้นะอาชีพที่โดดเด่นคือ ปรับเปลี่ยนทัศนียภาพในบ้าน พวกแลนด์สเคป จัดสวน ทำยังไงก็ได้ให้บ้านของลูกค้า เป็นออฟฟิศ ถ้าเหมือนเป็นแบบเป็นคาเฟ่ออฟฟิศร้านกาแฟอะไรเงี้ย ทำไงให้บ้านรกๆเป็นบ้านที่น่าอยู่น่าทำงาน อย่างเงี้ยราศีสิงห์เข้าไปจับเป็นอาชีพพวกนี้ได้ บางคนบางท่านตอนนี้อาจจะสนใจในเรื่องของการจัดสวนจัดบ้านมากเป็นพิเศษ ราศีสิงห์ บางคนบางท่านเล็งไว้แล้วแหละว่าจะทำบ้านเป็นออฟฟิศ จะเกษียณ อายุเร็วหน่อยแล้วกลับมาทำงานที่บ้านเนี่ยอารมณ์มันจะประมาณเนี้ย จะวุ่นวายว้าวุ่นคลุกคลีอยู่กับบ้าน ทำยังไงบ้านให้น่าอยู่นี่แหละชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ งานที่เหมาะกับคุณ งานที่ทำอยู่กับบ้านแล้วสบายใจให้ความสบายใจ ปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนความเชื่อ แฮงแมนเป็นตัวประกอบแล้วแฮงแมนใบตำแหน่งใบที่3เนี่ย ทำอย่างไร เราจะทำอย่างไร ใช้ความคิด ใช้สมอง ปรับเปลี่ยนมุมมอง ทุ่มเท ใช้ระยะเวลานิดนึง ยอมเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนิดหนึ่งเพื่อได้ผลที่ดีกลับคืนมา อย่างที่บอกไว้ยอมเสียเวลา ยอมเสียเวลานอนนอนดึกไปอีกสักนิดนึงอย่างเงี้ยเป็นต้น แฮงแมนเป็นเรื่องของการอุทิศตน ดังนั้น10ไม้เจอกับแฮงแมน ทำงานหนัก ทำงานอุทิศตนทำอย่างหนัก ทำตามแผนทำตามตารางที่กำหนด อย่างเงี้ยเป็นต้น9ไม้ตำแหน่งในตำแหน่งที่2เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะราศีสิงห์นะ คุณรู้แล้วว่าคุณชอบทำอาชีพอะไร รักที่จะทำอะไรเลือกที่จะทำอะไร เลือกแล้วตั้งใจแล้วตอนนี้คือลงมือทำให้ความสำเร็จนั้นมันปรากฏเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน แล้วคุณรู้ด้วยหัวใจเลยว่า งานนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ขอให้ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการทำงานหนัก เพื่อ ความสุขสบาย ความมั่งคั่ง ความมั่นคง ในชีวิต มีทั้งเงินมีทั้งความสุข แน่นอนครับ ราศีสิงห์ ดวงเปิดฟ้าเปิด แต่มันไม่ได้มาโดยง่ายแค่นั้นเองราศีสิงห์ อะไรก็แล้วแต่ความสำเร็จ เงินทองความสุขไม่ได้มาโดยง่าย มาจาก หยาดเหงื่อแรงงานการทุ่มเท ไม่ได้มาได้แบบว่าไม่ได้มาเปล่าๆไม่ได้มีโชคลาภห้อยติดท้ายพกติดตัวมาเกิดไม่ใช่ ลงมือทำ แต่กว่าจะเห็นว่าชอบอะไรรู้อะไรมันใช้เวลานาน ราศีสิงห์นะ กว่าจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรกว่าที่จะรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรเนี่ย มันใช้เวลาในการค้นหาในโลกใบนี้นานมากกว่าราศีอื่น แต่พอเจอแล้วมันใช่มันชอบ มันปิ๊งมันคลิกอะไรเงี้ยศัพท์คำพวกนี้แหละ แล้วคุณก็จะทุ่มเทกับมันใครจะมาบอกใครจะมาห้ามใครจะอะไร เชื่อใจตัวเองเท่านั้นเป็นดีที่สุด อย่าไปกังวลกับคนที่มาตัดแข้งตัดขามาสกัดดาวรุ่ง ขอให้คุณมีความมั่นใจแน่วแน่เลือกแล้วทำ เลือกแล้วปฏิบัติมีแผนการ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มองไม่เหมือนคนอื่นมองไม่เหมือนชาวบ้าน ปรับเปลี่ยนมุมมองมองมุมกลับเนี่ยคำพวกนี้ที่ใช้กับชาวราศีสิงห์ ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ หรือ ทำแต่ดีกว่าคนอื่น หรือทำเหมือนคนอื่นเลย แต่มันต้องมีอะไรพิเศษออกมานิดหนึ่ง เนี่ยชาวราศีสิงห์เป็นแบบนี้ ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องพิเศษกว่าแปลกแหวกแนวกว่ามองไม่เหมือนคนอื่นกว่า อันนี้คือสไตล์การทำงานของสิงห์นะครับ แต่สุดท้ายแล้วใบที่4ราชาถ้วย ต่อให้คุณทำงานหนักสักแค่ไหน10ไม้ หนักแค่เพียงอีกนิดเดียว เพราะว่า The Hangman บอกว่ายอมเสียสละอีกนิดเดียว ราชาถ้วยสุขสบายอารมณ์ดีความสุขมีมาหาคุณแน่นอน ทำงานอยู่กับบ้านแล้วมีความสุขนี่แหละคือบั้นปลายของชาวราศีสิงห์ ไม่มีที่ไหนจะมีความสุขเท่ากับถ้ำของคุณ ใช้ถ้ำของคุณให้เป็นประโยชน์ใช้ถ้ำใช้ที่อยู่อาศัยของคุณ สร้างเงินสร้างรายได้เป็นที่ที่คุณพักผ่อนนอนหลับเป็นที่ที่คุณให้ความสุข และเป็นที่ที่คุณผลิตเงินได้จากบ้านของคุณ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับจบแล้วชาวราศีสิงห์ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ